เมื่อ Honda จัดกิจกรรม The ที ห้าสิบ Journey ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ ที่ขับรถ Forza สามห้าศูนย์ และ ADV สามห้าศูนย์ ทริปนี้ สอง วัน หนึ่ง คืน กิจกรรมนี้จะสุดจะมันแค่ไหน พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ
วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพากลุ่มพี่ๆ Forza สามห้าศูนย์ และ ADV สามห้าศูนย์ ที่อยู่ข้างหลังเรานะครับ เดินทางจากจังหวัดชลบุรีมุ่งหน้าไปเขาใหญ่ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศในงานครั้งนี้ครับ
กิจกรรมจากทาง Honda ในวันนี้ก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าทาง Honda นะครับ มีพี่ๆทีมมาแชร์คอยขับ คอยดูแลพี่ๆที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ พร้อมมีตากล้องคอยประกบถ่ายให้กับทุกคนบอกเลยว่าได้รูปงามๆกลับไปทุกท่านครับ
สวยอยู่นะ เขาเรียกอะไร เขาสามมุก หรือเขาสามชุก <laughs> สามมุกไง
สาม
สวยอยู่ สวยอยู่ แต่ลิงเยอะนะ เพิ่งรู้ว่าชลบุรีนี่มีลิง สวยเลยอ่ะ บรรยากาศตอนเช้าโคตรดี
อุ้ยดูคนนั่นสิ
น่าจะครบแล้วมั้ง รอข้างหลังก่อน
ถนนเส้นนี้นะครับ เป็นครั้งแรกของบูมเลยที่มีโอกาสมาวิ่งตอนเช้าๆแบบนี้
โอ
ปกติอะบูมเคยวิ่งแต่ตอนกลางคืนเนาะมาหาขับรถลงขับรถเล่นอะไรอย่างเงี้ยในบนถนนเส้นนี้นะ
้
ครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Honda เลยครับ ที่ทำให้ผมได้มีโอกาสมาชมวิวถนนเส้นนี้ในยามเช้า ซึ่งบอกเลยว่ามัน มันก็ดีอะคือดีกว่าตอนกลางคืนอะจากใจจริงเลยนะ มันเป็น feel ที่แบบมันได้เห็นวิวได้เห็นอะไรขับรถชิวๆอะอากาศก็ดีด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยครับเป็นไงวิวสะพานใหม่ในยามเช้าอ่าหลายๆคนมักจะมาตอนยามเย็นหรือตอนกลางคืน้เนาะนี่ครับ
โอ
ครั้งนี้เราเก็บบรรยากาศให้ดูแล้วว่าสะพานใหม่แห่งนี้ยามเช้าเป็นเช่นไร ซึ่งส่วนตัวผมคือปลื้มมากๆ
นี่ครับดู อันนี้คือแบบสาย backpack ไม่รู้ว่า rack ทำเองหรือเปล่านะครับนี่ ใส่กระเป๋ากันน้ำโมตบุ หกสิบหกลิตรสุดยอด นี่ก็เป็นแนวทางนะครับ แม่ นี่เขาเรียกเรือสำเภาเหรอใช่ไหม เรือสำเภา โอ้ สวย สวย
ขอบคุณมาแชลครับ นี่ครับจังหวะนี้ก็จะเป็นแถวตอนเรียงหนึ่งนะครับ จับมาสองก็จะเหลือแถวเดียว อ่าแต่รถผมเนี่ยแหละ แถวเดียวก็จริงแต่มันจะไปได้หรือเปล่า <laughs> เหมือนจะต้องมุดนะครับ <laughs> เหมือนจะต้องมุด แต่รถเราจะมุดได้หรือเปล่า
ว้าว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  ไปได้ไปกันได้ ไปกันได้ไปกันได้ ต่อหายตัวไปนะ
ใช่ ตอนนี้เป็นเวลา สิบนาฬิกาแปดนาที Honda พามาเติมน้ำมัน โอ้ยบรรยากาศ ที่ปตท. อ่า ยินดีให้พบกันครับ ดู นี่คือพี่ๆจากชลบุรี โอ้ย นี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห แต่คันนี่คันนี้โอ้โห สวัสดีครับ อันนี้ออกมากี่ทริปแล้วพี่
น่าจะสามสี่ทริปนะครับ
สามสี่ทริปแล้ว
อยากได้สติ๊กเกอร์อยู่บ้านไม่เป็นนะครับ
ได้เลยพี่เดี๋ยวไปเอาให้ที่รถ
ได้ครับขอบคุณครับ
นี่ครับบรรยากาศภายในงาน โอ้ นี่ครับ แหมคันนี้น่าจะกล้องเยอะนะครับ
นี่ พัทยา ห้าห้า นี่ครับ Forza ขับพัทยา เฮ้ยพี่แหมมางานเขาจะเอาของผมไปบางงานเขาใจเย็นพี่
ก็โดนเหรอ
ทุกคน ให้เดาว่าทริปนี้กี่กิโลลิตร
ยี่สิบ
ยี่สิบห้า
โอ้โห
นานๆทีจะขี่ เอ ดี วี คันนี้แบบประหยัดนะครับ ยี่สิบห้านี่คือ โคตรประหยัดสำหรับผม เมื่อกี้แม่บ้านยังบอกยี่สิบ ปกติขี่อยู่สิบหก สิบเจ็ด วันนี้กดไปแล้วครับ ยี่สิบห้าจุดสอง บ้านเนินน้ำ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
จอดนะครับทุกฝั่งนะครับได้สองฝั่งได้สองฝั่งนะ เรามีน้ำมาขวดเลยนะครับเอาดื่มน้ำดื่มท่านะครับ
จอดพัก
นะครับผู้สนับสนุนหลักเราก็มีนะครับคาราบาวนะครับอ่า
เออ นี่นะครับแคทบาร์
เอาน้ำนะครับดื่มน้ำดื่มท่าก่อนเดี๋ยวก็ไปดื่มของข้างในก็ได้นะครับตอนนี้ก็รับน้ำก่อนนะครับ
ดิโนโค แม่รอนานไหม แคทบาร์เนี่ยรอนานไหม
หมวกกันน็อกแขวนเข้าไปได้เลยครับ
ตอนนั้นผมจำได้ทักพี่ไป
แขวนมาเลยครับ
ตอนนั้นยังไม่วางขาย
เวลาขโมย
ยังไม่วาง
ที่พี่จัด
ก็มีหมวกมาด้วย
ขาย
กิจกรรม
นะครับ ก็ไม่ได้ขับไปตำรวจจับนะ
อะไรสักอย่างเนี่ย
อ๋
ครับ
ที่พี่ไปจัดกิจกรรม
เอาหมวกกันน็อกข้างในมาด้วย
อ
ตอนนั้นผมทักไปเขาก็ยังไม่วางขายรอประมาณอีกเดือนหนึ่ง
รอเดือนนะครับเดือนกว่าแล้วกัน แต่ตอนนี้มีแล้วแหละ
เอาหมวกกันน็อกไปด้วยได้นะครับเอาไปด้วยได้เลยนะครับ
สีเงิน สวยนะ
จะได้สะดวกนะครับไม่ต้องมีสัมภาระติดตัวไปสบายๆ
เออ เซ็ตโชว์มาด้วยไงเนี่ย โอ้โห
ตามตามหมดเลยแต่ผม
ของจริง ตามหมดนะครับน้อง เซตอันนี้อันนี้เซตเป็นตัวทัวริ่งหรือว่าตัวโหลด
ทัวริ่ง
ห้องน้ำด้านไหน
ทัวริ่งตัวเดียวกันกับพี่เลยโอเค
ใช่
ห้องน้ำด้านในก็มีนะครับด้านด้านข้างก็มี
ขับดีปะล่ะ
เดี๋ยวไปเอา
<laughs>
นะครับ
กระเป๋าเอ้ยปี๊บดิโนโค
เผื่อใครจะไปห้องน้ำ
อ๋อ
เชิญเลยครับพี่เชิญเลย
โอเค
เชิญเลยครับ ข้าวหมดหรือว่ายังไม่มีมา
จ้วง จ้วงกันแล้ว
โอเคตัวนี้ยังไม่ได้ข้าว
บรรยากาศ
ขอข้าวตัวนี้ด้วยครับ
ทาง Honda นะครับจัดเมนูแนะนำจากทางร้านให้กับพวกเราที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กันเลยทีเดียว กินอิ่มแล้วก็เตรียมไปต่อ ยอ ตื่น
ตื่น
ไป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 
เรื่อง
โอ้
ตอนนี้
ยอด
ข้างๆกับพลาซ่า เช็คให้ดีครับ
คือขบวนยาวอ่ะเวลาเดินทางเลยแบบ มัน safety เยอะหน่อย ไม่เหมือนเราออกทริปปกติทั่วไป
เมื่อขบวนขับขี่ด้วยความเร็วที่ต่ำหรือช้านะครับ ทาง Honda จะพาเข้าทางเลนซ้ายวิ่งเลนซ้ายนะครับ คอนเซ็ปต์เขาก็คือขับขี่ปลอดภัยสไตล์ของ Honda นั่นเอง
นี่ครับป้ายเขาใหญ่ ป้ายเขาใหญ่แล้ว นี่ครับบรรยากาศ สามสี่องศาณเวลาบ่ายหนึ่งครึ่ง
ผมไม่รู้ว่าทุกคนเป็นแบบผมหรือไม่นะครับ เวลาออกทริปเป็นขบวนอ่ะ ผมชอบขับรถแล้วมองกระจกหลังจากใจจริงเลย ถ้ากรณีแบบว่าขบวนของเราเนี่ยสบายตาแบบเนี้ย ผมแบบอยากเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้ไว้จากใจจริงเลยครับ เออดูดิ อันนี้กรณีคือมันไม่มีรถนะครับ ทาง Honda เลยพาเราวิ่งสองแถวคู่ แต่ถ้ามีรถอ่ะ ทาง Honda เขาจะบีบให้เหลือแถวเดียว อ่า อันเนี้ยครับ เพราะว่าเขามีตำรวจแล้วก็มีมาเชลคอยดูแลนะครับ
อ๋อ ตอนนี้อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
ครับ ช่วงจอดพักให้ดูของเหลวจากทาง Honda มีอะไรบ้างครับ
ทานน้ำก่อนเลยครับ หยิบเลยพี่ เอาเลยครับ เอาเลยเอาเลยหยิบเลยครับ
สปอนเซอร์หมดแล้วเหรอ
สปอนเซอร์อยู่นี่ครับ
ขอหน่อยครับ
เมื่อพักเสร็จเราก็เดินทางกันต่อเลยครับ ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าตอนที่เราขับขี่รถคู่ใจของพวกเรากันอยู่เนี่ย จะมีตากล้องจากทาง Honda นะครับ ตามถ่ายรูปให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมทริปเนี้ยคือทุกคนครับได้รูปกลับไปอย่างแน่นอนเลือกกันแบบตาลายเลยแหละ Honda นี่เขาใส่ใจและจัดเต็มให้จริงๆครับ
อันนี้คือวนรถ เข้ามาวนรถ ยอด ดูบรรยากาศดิ โอ้ย อุลตร้าแมนเลยอะ อย่างเฟี้ยว นี่ นี่ครับ มากับ Honda ได้รูปกลับไปทุกคน เอ
เมื่อเราเข้าเขตเขาใหญ่นะครับ ต้องบอกเลยว่าอากาศเริ่มเย็นนะครับ เริ่มเย็นเลย จากขับรถกันมาจากชลบุรีเนี่ย มาถึงจุดจุดนี้สัมผัสได้เลยครับว่าอากาศเย็นลง ทำให้การขับขี่ของเรานี่สบายใจขึ้น
ถึงแล้วเหรอ เอ้ยเห็นธงฮอนด้าแล้วถึงแล้วถึงแล้ว โอ้โห
ด้านซ้ายสุดเลยนะครับบนด้านหลังเลย นะครับแล้วเอาภาพเข้ามา
คนเยอะมาก
แชร์กันในกลุ่มไลน์แล้วก็โพสต์นะครับเป็นโซเชียลไปนะครับไม่ว่าจะเป็น
วันนี้คือวันเสาร์
Facebook TikTok นะครับ Instagram นะครับ X
เนี่ยแหละครับ นี่ของใคร โอเคแกะหลอดเสียบให้หน่อย
อันนี้คือหน้าสวยอยู่แล้วหุ่นสวยอยู่
ไปถ่ายได้
อ่
แล้ว
นะครับเวลาที่หน้ากลางนะครับ
านี่ครับเดี๋ยว
หลักหลักการคือเราทำให้มัน slim ขึ้นใช่ไหม
ผู้บอล ผู้บอลรออยู่แล้ว
slim ขึ้นเอาขึ้นไปนั่งเลยขอท่าแปลกๆเวลาเรามาที่เที่ยวๆคือเราอย่าไปยืนโพสท่าเหมือนชาวบ้านมันดูไม่แนวเอาขาขึ้นไปเลยสองข้าง
นะครับสามารถถ่ายรูปเล่นได้นะครับแล้วก็พี่ๆที่มา เที่ยวนะครับก็สามารถถ่ายรูปกับเราได้นะครับถ่ายรูปกับเราได้ด้วยนะครับเราไม่ว่าอยู่แล้วนะครับ
เออนั่งกอดเข่ากอดเข่านิดนึงให้มันมีสไตล์อ่ะ
ยินดีที่จะ ถ่ายไปนะครับลงโซเชียลผมหนักๆ
ประมาณนั้น
นี่นะครับ
เลยนะแฮชแท็กให้ผมด้วย
อ่า คราวนี้ตัวตัวมุมกล้องอะครับ ให้เราใช้เลนส์วายถ้า
ผมว่า
ใช้
ถ่ายแบบเนี้ย
ทุกวันนี้
วาย
เพราะว่าเราจะเก็บความกว้าง
ไม่ต้องยอดไลค์
แล้วตัวมันจะผอมลง
แฮชแท็กให้ด้วย
อ่านี่ครับ
อ่า
ก็ดีนะ
เทคนิคสำหรับมือถือนะครับ
วางอาจจะวาง อ่าวางวาง
อ่ะนะตอนนี้ที่สบายๆดื่มน้ำถ่ายรูปเล่นกันไม่ว่าจะเป็นตัว
วางอันนี้ก็ได้ร้านคาเฟ่ที่เรามาชื่อร้านสักหน่อย
อ่า
การ์ตูน
อ่าให้รู้
โชว์นะครับ
ตุ๊กตา
อ่
คือให้รู้ว่ามาที่ไหน
ด้านบนนะครับก็มีการ
า
อ่าจากนั้นถ่ายมุมเฉยๆเข้าไปอย่างนี้
จุดวิว สวยๆนะครับขึ้นไปถ่ายรูปด้านบนได้นะครับเป็นคาเฟ่
นั่นแหละ เอามือเอามือไว้บนเข่าและแอนตัวนิดนึงแอนตัวนิดนึงอ่ะ
นะครับผู้นำรู้สึกสบายผู้นำที่สุดนะครับ
อ่ะอ่ะอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น
นะ
โอเค อย่างนี้นะนะครับอ่า
นะครับถึงได้สองจุดนะครับจุดเตรียมเบอร์นะครับ
แล้วก็แตะโฟกัสที่หน้านะครับ หนึ่งสองสาม
สนุกมีลูกค้าแล้วนะ
พอถ่ายเสร็จมองกล้องแล้วเรามองที่อื่นดูบ้าง จะได้ไปเลือกอ่าอย่างนั้นเมื่อเมื่ออย่างนั้นเมื่อเมื่อโอเคอ่าหนึ่งสองสามลองมองตรงไปฝั่งนี้อีกรอบอีกรอบหนึ่งอ่ะพร้อมอ่ะหนึ่งหนึ่งสองสามอ่า
อ่า ใส่เมอร์ใส่เมอร์ นี่นะครับ
หนึ่งหนึ่งมุมอ่ะควรจะถ่ายสักสามรูป มองกล้องบ้างมองที่อื่นบ้างอะไรเงี้ยรูปมันก็จะมาเป็นอย่างนี้
อินฟูเลยครับ มองไปไหนครับถ่ายรูปกับรถได้เลยครับชมพูสวยๆนะครับ
อ่า คือมันจะมีให้เลือกภายในหนึ่งนาทีอย่างเงี้ยอ่าสวยไหม
คนใหม่ๆนะครับที่ตัวใหม่ครับถ่ายเป็นคลิปได้
นี่ครับ
ขอดูหน่อยครับ
ถ่ายเดียวได้
อ่า มันก็มาอย่างนี้ เป็นมุมวายมันก็จะดูสวย
นะครับจะมีช่างภาพกลางคอยตบไปให้
อ่า
ดูมุมแปลก
นะมีช่างภาพกลางเก็บภาพไปให้
อ่ะ
ห้าศูนย์นะครับสองรุ่นไปสามห้าศูนย์ Forza สามห้าศูนย์ มองที่โดรนครับเดี๋ยวโดรนจะวิ่งผ่านไปนะครับ ตกใส่หัวใครก็แจ็คพอตไปนะครับ
หลังจากพักชิลๆที่คาเฟ่แห่งนี้นะครับ พร้อมเรียนรู้การถ่ายภาพด้วยโทรศัพท์มือถือกับอาจารย์ท็อปเข้าไป ผมเชื่อเลยครับว่าพี่ๆที่มาในทริปนี้ได้ความรู้และก็ถ่ายภาพสวยขึ้นทุกคนอย่างแน่นอนนะครับอ่ะให้ชมบรรยากาศข้างทางกันต่อไปนะครับ ซึ่งหลังจากนี้ไปครับทาง Honda นะครับจะพาเราไปที่พักแล้วครับทุกคนเดี๋ยวพาไปชมว่าที่พักของทาง Honda สไตล์ Honda เป็นเช่นไร เออมา อ๋อ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วถึง
แล้ว สุดยอดครับ เข้ามาจอดเฉยๆครับ Honda บอกมันธรรมดาไปนะครับ Honda เขาเลยพาเราเข้ามาวนก่อนแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศให้กับพวกเราแล้วก็ขี่มาจอดกันข้างหลังซะเลยนะครับที่จอดรถก็สุดยอดครับรองรับพวกเราได้หมดเลย ดู Honda พาขี่มาทั้งหมด สองร้อยแปดสิบหก กิโลเมตรนะครับ กับการขับขี่ ห้า ชั่วโมงกับ สิบเอ็ด นาที แล้วก็ครั้งนี้ครับเป็นครั้งแรกที่ เอ ดี วี คันนี้ประหยัดน้ำมันที่สุด ยี่สิบหกจุดสอง สุดปัง ไม่เคยขับคันนี้ประหยัดขนาดนี้มาก่อน โหนี่ครับบรรยากาศที่พัก เดี๋ยวเรามารับกุญแจห้องก่อนนะครับ แล้วก็ ลงมาตอนห้าโมงครึ่ง อ่านั่นแหละครับ ใช่ใช่ ปึ๊บ เอ้ย ชั้นอะไรครับ
ค่อยๆขึ้นไปนะครับ
ชั้นสามชั้นเดียวกัน
ไปนะครับเดี๋ยวมันจะดัง ใครอยู่ชั้นสองก็เดินไปครับใครอยู่ชั้นสามก็ขึ้นลิฟต์นะครับ
ได้ โอ้ โอ้ นี่ หนึ่งสามศูนย์สี่
จะอะไรวะ
ลองดูดิ
จะมันจะหายไปปะ
เออ ดูที่พัก นี่ครับบรรยากาศที่พัก เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเหมือนจะเห็นมิกเปิดตรงนี้ให้ดูหน่อยดิ นู่นไง
วิวเหรอ
เหมือนจะเป็นของพวกเราคืนนี้ ที่ Honda เตรียมไว้ให้ นู่นครับ โอ้โห ทุกคน ข้างหลังก็สระว่ายน้ำ เฮ้ นี่ครับคอนเซ็ปต์พักหรูอยู่สบาย หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวบูมจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศยามเย็นที่
ส่วนตัวแหละ
Honda จัดเตรียมไว้ให้กับพวกเรานะครับ อ่า Honda คือบูมเริ่มต้นตั้งแต่ Forza สามร้อย
ครับ
แล้วก็มาเล่น ADV350 แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ประกอบ
ครับ
Forza สามห้าศูนย์ อีกคันนึงครับ
รุ่นเลยทุก segment เลยนะครับโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ครับ หนึ่งนาทีแห่งความสุขนะครับ
และแล้วก็ได้เวลาภาพตัด เช้าวันต่อมานะครับ ทาง Honda ก็ได้จัดเตรียมอาหารไว้ให้กับพวกเรานะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่ากินกันแบบเต็มที่ คอนเซปต์กินหรูอยู่สบาย อันนี้ของจริงเลยครับ
วันนี้เราจะวิ่งประมาณสองร้อยสามสิบกิโลแต่ถ้าเป็นไมล์มอเตอร์ไซค์อาจจะประมาณสองร้อยไม่เกินสองร้อยสี่สิบ เดี๋ยวจากนี้ไป นะครับออกนี้ไปก็เลี้ยวขวานะครับแล้วพอเจอไฟแดงเจอสัญญาณไฟแดงนั้นพอเป็นไฟเขียวถึงเลี้ยวนะไม่ใช่ไฟแดงไปเลี้ยวนะเลี้ยวไปน่าจะประมาณนี้มีแหลกนิดหน่อยปุ๊บเราจะวิ่งผังทั้งหมด ใช่ไหมครับ
อยู่บ้านไม่เป็น ไปครับเดินทางเดินทางกันต่อ ทุกคนครับเชื่อไหมครับว่าตอนนี้พวกเรากำลังขับรถมุ่งหน้าไปร้านอาหารอีกแล้วครับ จบทริปไปนี่คือลองชั่งน้ำหนักกันดูเลยครับน้ำหนักขึ้นหรือเปล่าโอ้โหแต่ละที่คือจัดเต็มจริงๆครับ Honda นี่นะครับตอนนี้ก็มาถึง ครัวภาคกลาง ดูบรรยากาศ
เชิญครับทานข้าวด้านในได้เลยนะครับพี่ครับนั่งกินสบายๆด้านในนะครับ
เต็มถนน
ผมคือใครทำให้ผมไว้ผมจำได้หมดนะครับ
ไป เข้าไปดูข้างในกันครับ โคตรชอบเลย สวยมาก โคตรเท่เลยมันกระจกของอะไรอะพี่
มันเป็นเฉพาะ เดี๋ยวพี่ดูให้
อ๋อ
มันเป็นเฉพาะ
เท่
<laughs> บิดได้สามร้อยหกสิบมันเป็นสายมุด มันบิดนี่ได้
อ๋อ
บิดนี่ได้สองข้อต่อ
เจ๋ง เออแปลกตาดีอะ
<laughs>
ไปเตรียมเดินทางต่อ และจุดนี้นะครับก็จะเป็นปั๊มที่สองนะครับที่ Honda จะเติมน้ำมันให้กับพวกเราที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ซึ่งต้องบอกเลยครับว่ารถจะทำอะไรมาก็ตามจะกินน้ำมันแค่ไหน Honda เติมให้เต็มถังทุกคนทุกคันกันเลยทีเดียวครับ
นี่นะครับช่วงรอเติมน้ำมัน Honda มีของเหลวให้เติมขวด
ช่วงที่รอพี่ๆท่านอื่นเติมน้ำมันอยู่นะครับทาง Honda ก็ให้พี่ๆที่เติมน้ำมันแล้วมารอกันอยู่โซนนี้บูมก็เลยขอโอกาสนี้ครับเดินเก็บภาพบรรยากาศรวบรวมความทรงจำแบบนี้เก็บไว้นะครับว่าครั้งหนึ่งนะครับเราเคยร่วมทางกับพี่ๆ Forza สามห้าศูนย์ และ ADV สามห้าศูนย์ ของจังหวัดชลบุรี เมื่อการขับขี่ของขบวนนะครับมีความเร็วที่มากกว่ารถเลนซ้ายนะครับทาง Honda ก็จะพาเราขับวิ่งเลนขวาอ่าซึ่งมีเจ้าหน้าที่นำขบวนอยู่ด้านหน้าแล้วก็มีมาแชลประกบด้านข้างแล้วก็ประกบด้านหลังนะครับอันนี้ครับเป็นคอนเซ็ปต์การขับขี่แบบปลอดภัยสไตล์ Honda
มาถึงแล้ว อะไรเนี่ยภูตะลึงคาเฟ่นะครับโอ้ย โห เข้ามาก็ตะลึงอยู่นะ โอ้ บรรยากาศภายในคาเฟ่ดิ สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาที กับอุณหภูมิสามสิบหกองศา พวกเรามาถึงแล้วครับภูตะลึงคาเฟ่ ดูดูดู
เล่นต้นกล้วยกันแล้ว
ตอนนี้ รอเคลียร์ที่จอดข้างบนอยู่ครับ แน่นเลย ปุ๊บเดียวรู้เรื่อง
สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นร้านอาหารและยังเป็นคาเฟ่แถมยังสามารถจัดงานประชุมที่สถานที่แห่งนี้ได้อีกด้วยสมชื่อภูตะลึงเลยจริงๆครับเอาพวกเราอยู่ได้นี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆ
ไอเดีย
มาครับบริการโน่มาแล้วครับ
ไม้ไผ่ สาร ดูดิโลโก้เขา
ใครสั่งอเมริกาโน่ไว้ไปรับได้เลยครับ
ภูตะลึงคาเฟ่ อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปนิดนึงนะครับ
อ่ะคันแรกก่อนคันแรกก่อน เป็นฟอร์อ่ะอะไร
อะไรก่อน
อะไรก่อนก็ได้สมมติเลย
อ่า Forza ก่อนแล้วกันครับ
อ่ะ Forza ครับ
คันนี้ครับผม
คันนี้ถูกใจพี่บูม หมายเลขรถอะไร
เขาน่าจะไปสองงานแล้วพี่
ของงานบึ้มอ่ะ
สี่สิบสามกับสิบสามอะ
เห็นนะครับรถใครครับเห็นรูปกลุ่มลายยังกลุ่มลายเห็นยังครับ รถใครฮะ อ๋อมานี่ใช่เปล่า ทำไมถึงชอบคันนี้ครับพี่บูม
เขาแต่งมาเต็มที่เลยพี่คือแบบอุปกรณ์รอบคันเก็บรายละเอียดมา
อ๋อสมบูรณ์เลยรถสวยด้วยอันนี้ซื้อมากี่ปีแล้วครับ
ใช่ครับ
สิงหาที่ผ่านมา ผมไม่ก็ไม่เท่าไหร่เองดิสิงหาเดือนแปดนี่มกราโหเป็นกี่เดือนห้าเดือน โอ้โหห้าเดือนแต่งขนาดนี้เหรอหมดเท่าไหร่ครับ ไม่กล้าบอกเมียมาที่ผายแล้ว
เมียมา
บอกไม่ได้อะไรเรื่องอะไรที่บอกไม่ได้เป็นเรื่องกันนะ ทำไมถึงชอบคันนี้ครับพี่บูม
ทัวริ่งจัดเต็มเลยพี่ crash bar คือ
จะเต็ม แต่งสไตล์ไหนทัวริงเหรอ
ทัวริ่งครับ
อ่าทัวริง
ทัวริ่งแล้วก็
มี crash bar มีสปอตไลท์
เก็บมาเกือบทั้งคันแล้วรายละเอียด
อ่า ใช้มานานยังครับสำหรับ อาร์ สามห้าศูนย์
ประมาณออกมาเดือนเจ็ดวันที่เจ็ดเดือนเจ็ด
ปีที่แล้วเหมือนกันเดือนเจ็ดพอๆกับสิงหาเลย
ใกล้เคียงใกล้
ใกล้เคียงหมดเท่าไหร่ครับกับการแต่งมาคนเดียวเปล่า โอเคพูดได้เว้ย
จำไม่ได้
ทำไม่ได้ แปดเดือนที่ผ่านมานี่คือแต่งรถอย่างเดียวเลยป่ะ
แต่งช่วงที่ออกมาช่วงแรกอย่างเดียว
อ๋ออย่างเดียวพี่บูมเลยชอบเพราะว่าคนเดินทางท่องเที่ยวเขาชอบสไตล์นี้
มีงบจากคันเก่าก็
อ๋อขายบิ๊กไบค์ไปเอาสโมกี้ไบค์
จากที่ดูนี่ไม่ต่ำกว่าหกหมื่น
ไม่ต่ำเป็นหนี้ไม่ต่ำหกหมื่นแน่นอน อ่ะพี่บูมครับมอบครับ
โอเคครับ
ขอขอบคุณกิจกรรมดีๆจากทาง Honda ที่ทำให้ผมได้มาร่วมทางกับพี่ๆ Forza สามห้าศูนย์ และ ADV สามห้าศูนย์ ของจังหวัดชลบุรี ถ้าใครสนใจกิจกรรมดีๆแบบนี้สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ Honda Wing Center ใกล้บ้านครับ